เฮ้ยไอเด็กเวรเอ้ยมึงมาบ้ากามอะไรหน้ารถกูวะ เฮ้ยไอพวกเด็กเวรเนี่ยไม่มีที่เอากันแล้วหรือไงวะถึงมาเอาหน้ารถฉันเนี่ยออกให้ห่างจากรถฉันหน่อยนี้
ทำไมทนดูไม่ได้เหรอ อิจฉาละสิ
ไอ้น้อง ฉันขอเตือนแกไว้ก่อนนะถ้าแกทุบรถฉันอีกรอบแล้วก็ได้เห็นดีกันแน่
อ๋อนี่แกท้าฉันเหรอคิดว่าฉันไม่กล้าไง <laughs> เป็นไงไม่พอใจดิโอ้
ยังชอบเลย ไอ้พวกเด็กอยากลองของเนี่ย คนสวย ถ้าหนูยอมขึ้นรถกับพี่นะพี่จะให้เงิน ห้าพัน หนูตกลงไหม
ตกลง
ฉันบอกแกแล้วไงแกคิดว่าเงินแกซื้อได้ทุกอย่างเหรออย่างน้อยก็แฟนฉันคนนึงนี่แหละที่แกซื้อไม่ได้อะ
ที่รักอารมณ์ยังค้างอยู่เลยอะเราไปต่อกันดีกว่า
ไปจากคนสวย
เดี๋ยวก่อนสิ ที่พี่บอกห้าพันเนี่ย พี่หมายถึงวันละห้าพัน หนูลองคิดดูซิถ้าอยู่กับพี่เดือนหนึ่งหนูจะได้เงินใช้เล่นๆเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
นี่แกหูหนวกเหรอฉันบอกแล้วไงว่าแฟนฉันอะเงินซื้อไม่ได้
ไปเงียบๆก่อน แล้วหนูต้องทำอะไรบ้างล่ะ
ทุกอย่างที่แฟนเขาทำกัน แบบ feel แฟนเข้าใจปะ กินสเต็กแพงๆ ไปร้านอาหารหรูๆ
จริงเหรอคะ ร้านอาหารหรูนะ
ที่รักที่รักไม่ต้องไปเชื่อมันหรอกหน้าอย่างมันอะไม่มีปัญญาจ่ายหรอก หนูรักพี่อะหนูคงไม่ไปหรอกใช่ไหม
โทษทีนะไฟ
นี่ที่รักหมายความว่าไงอะ
ไอ้น้อง ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เงินซื้อไม่ได้หรอกนะ รวมถึงความรักของแกด้วย อุ้ยส่วนเงินเนี่ย ถือว่าเป็นทิปแล้วกัน อุ้ย เรียกไปสิ แล้วผมก็ต้องชดใช้ด้วยชีวิต หลังจากที่พูดคำนั้นออกไป ผมชื่อบอส และนี่คือจุดเริ่มต้นความรักนรกของผม
ไปกันเถอะค่ะป๋าเร็วๆนะคะ
ได้จ้ะเดี๋ยวป๋าเก็บของก่อนนะ จังหวะนี้แหละ ที่อยู่ๆชีวิตผมก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลย
นี่มึงเป็นใครเนี่ยออกห่างไปจากรถกูเลยเดี๋ยวรถก็เป็นรอยหรอก
เดี๋ยวนะ นี่มันรถผมนะครับ
นี่มึงบ้าปะเนี่ยถ้ารถของมึงจริงๆอ่ะทำไมกูขับอยู่อ่ะฮะ
คุณออกจากรถผมเดี๋ยวนี้เลยนะออกตอนนี้เลย
นี่มึงสติเลอะเลือนเหรอเป็นบ้าเปล่าวะ
อะไรวะเฮ้ยเฮ้ย นี่มันรถผมนะคุณ
หวัดดีจ้าสุดหล่อ โห พี่รู้ไหมว่าพี่ใส่กั๊กยีนตัวนี้แล้วพี่หล่อมากๆเลยเท่สุดๆไปเลยอะ
เสื้อกั๊กอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงก็ที่พี่ใส่อยู่นี่ไง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
นี่พี่จะมัวงงอะไรนักหนาไปเรารีบไปกิน เค เอฟ ซี กันดีกว่าน้องวิงแซบเขารอเราอยู่อะไป
ผมได้เสียชีวิตคนรวยไปแล้ว แค่เพราะผมไปแย่งแฟนคนอื่นมา ตอนนี้ผมต้องหาทางทำให้ชีวิตผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้อ๋อที่รักพี่ว่าปล่อยไอ้ไก่เหี่ยวแห้งไปดีกว่าพี่รู้จักคาเฟ่ที่หนึ่งนะหรูมากเลยพี่อยากพาหนูไปกินอ่ะเราไปกันไหม
เดี๋ยวก่อนนะ คาเฟ่หรูๆ นี่อย่าบอกนะว่าพี่แอบไปขายไตมาถึงมีปัญญาพาหนูไปคาเฟ่หรูๆแบบนั้นด้วย
ไม่ใช่คือพี่อยากเลี้ยงฉลองครบรอบ หนึ่งปีของเราไง
หนึ่งปีอะไรกันเราคบกันมาสองปีแล้วจ้า
อ๋อใช่สองปีหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองใช่ใช่พี่จำได้พี่จำได้งั้นเราไปกันเลยดีกว่า
เฮ้ยจริงนะเย้
ผมน่าจะมีพลังวิเศษแห่งอนาคตได้นะ จะได้รู้ว่าตัวเองต้องเจอกับอะไรบ้าง
โห นี่ไวน์ขวดตั้งห้าพันเลยเหรอเนี่ย แล้วดูดิสเต็กจานละตั้งเจ็ดร้อยอ่ะนี่พี่รู้ไหมอ่ะถ้าหนูจะมีปัญญากินเนี่ยหนูคงต้องไปยืนใต้ต้นมะพร้าวแล้วก็รับงานวันละเจ็ดงานแน่เลย
พี่ก็ว่างั้นนะ
ฮะ อะไรนะ
อ๋อเปล่าจ้ะหนูอยากกินอะไรหนูสั่งได้เลยนะ
อ่า ได้ค่ะ กินอะไรดี
เจอแล้ว เดี๋ยวพี่มานะไปธุระแป๊บหนึ่งหนูอยากกินอะไรหนูสั่งได้เต็มที่เลย
ได้ค่ะ
สวัสดี
นี่แกแอบสะกดรอยตามฉันมาอีกแล้วเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า ผมมีอะไรถามคุณหน่อย คุณว่าแฟนผมเป็นไงบ้าง
เธอก็ดูสวยนะ เดี๋ยวนะ นี่แกให้ฉันมองแฟนแกทำไมเนี่ย แกเป็นบ้าเหรอ
คือ คุณอยากได้แฟนผมไหม คุณลองเสนอเงินให้สักห้าพันก็ได้ผมรับรองเลยเธอไปกับคุณแน่นอนแล้วห้าพันเนี่ยขนหน้าแข้งคุณคงไม่ร่วงหรอกมั้งใช่ไหมล่ะ
ฟังนะ ถ้าแกยังกล้าเสนอไอเดียบัตรซบนี้มาให้ฉันอีกแล้วก็ ฉันจะเรียกรปภมาลากคอแกออกไป
โอ้ใจเย็นก่อนสิคุณสิครับ
ไป ใส่หัวไปได้ละ ดูท่าแล้วแกคงจะหิวเงินจนหน้ามืดตามัวสินะไอ้กระจอกเอ้ย คนแบบแกอะ ไม่มีวันรวยหรอก
เอาไงดีวะเนี่ย
ทำไมพี่ถึงไม่ลองชิมอันนี้ดูล่ะ
อะไรเนี่ย แล้วหนูถอดตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ แล้วหนู
หนูโล่งมากเลยอะ แล้วห้องน้ำที่เนี่ย ก็เป็นห้องน้ำรวมซะด้วยสิ
ไหนๆก็ไม่มีอะไรจะเสียนะ จัดซะหน่อยจะเป็นอะไรไปวะ ไป บอกเลยว่านี่แหละคือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ของจริงผมว่าผมเริ่มที่จะรับได้กับชีวิตคนจนแบบนี้แล้วแหละ
นี่แหละครับผู้จัดการไอ้คู่โรคจิตนี่แหละช่วยเอามันออกไปที
อ๋อได้เลยค่ะ
พี่ว่าเราต้องวิ่งกันแล้วแหละ
พี่ไปไหนหนูไปด้วย <laughs> หนูขอไว้ก่อนนะ
เฮ้ย ไม่ต้องขวดนี้มันแพง ขวดนี้ดีกว่าไป เฮ้ย ว้าว อ๋อ พี่ไม่ได้สนุกแบบนี้มานานแล้วนะ
นี่แต่ว่าพี่อย่าไปพิงรถคนอื่นเขาแบบนี้เลยเดี๋ยวเจ้าของรถเขามาเห็นเข้าอ่ะเดี๋ยวจะเป็นเรื่องเอานะ
นี่ ถ้าเจ้าของรถเข้ามาจริงๆนะพี่ก็จะชวนว่ามาสนุกด้วยกันไหมครับ
จริงด้วยจริงด้วย เออแต่ว่าพี่รู้ได้ไงอ่ะว่าไอ้ขวดเนี้ยมันถูกแล้วอีกขวดนึงมันแพงอ่ะรู้ได้ไง
เมื่อก่อนพี่เคยรวย พี่กินพวกนี้ประจำแหละพี่ก็เลยรู้ราคา
อืมงั้นหนูขอถามหน่อยดิว่าเมื่อก่อนอ่ะพี่ทำยังไงถึงรวยอ่ะบอกความลับกันบ้างดี
อยากรู้จริงเหรอ
อืม
ข้อแรกเลยนะ หนูต้องอย่าด้อยค่าตัวเอง แล้วก็ไม่ควรพีกายเพื่อเงินไม่กี่บาทด้วยเข้าใจไหม เฮ้ย
ออกไปให้ห่างจากรถกูเลยนะ
ผมไม่ยอมให้คุณมาขัดความสุขของผมหรอกนะ เฮ้ย จริงเหรอวะเนี่ย กูกลับมาแล้ว ขอบคุณหลวงพ่อโอ้โอ้ นี่ เฮ้ย
ขอโทษนะครับ
ไม่ต้องตกใจครับตามสบายเลยคุณไม่ต้องกังวลนะ
รถสวยดีนะครับ
สวยเหรอครับ คุณชอบไหมล่ะ อ่ะ ผมให้
ให้จริงเหรอครับ
จริงสิ นี่ครับ
ขอบคุณนะครับ